ไม้แขวนเสื้อเก่า อย่าเพิ่งทิ้ง เอามาทำประโยชน์ได้เยอะมาก จะนำไปทำอะไรได้บ้าง เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หิวก็มีวิธีการนำเอาไม้แขวนเสื้อเก่าๆ ที่แตกหักหรือไม่ใช้แล้ว กลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์กันค่ะ วิธีที่จะพาทำในวันนี้ หลายๆคนก็ยังไม่เคยรู้เลยนะคะ แต่บอกเลยว่าทั้งเจ็ดวิธีนี้เจ๊หิวทำเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ เรามาดูวิธีแรกกันเลย อันดับแรกให้ดัดแขนไม้แขวนเสื้อเข้าหากัน จากนั้นก็ดัดไม้แขวนเสื้อตรงกลาง ให้โค้งลงมาแบบนี้ค่ะ จับคอไม้แขวนเสื้อดัดขึ้นมาด้วยนะคะ ก็จะได้ตามรูปแบบนี้ เจ๊หิวจะนำไปแขวนไว้ในห้องน้ำ หรือใครจะนำไปแขวนไว้ที่หลังบ้านก็ได้ เวลาที่เราล้างพื้นก็ไม่ต้องยกกะละมังขึ้นลงบ่อยๆ แขวนไว้ตรงกำแพงแบบนี้ดูเรียบร้อยเป็นระเบียบด้วยค่ะ วิธีแรกเราก็ได้ที่แขวนกะละมัง เจ๊หิวลองเขย่าให้ดูนะคะ กะละมังไม่หล่นค่ะ ล็อกแน่นเลยค่ะทุกคน ต่อไปวิธีที่สอง ให้เพื่อนๆจับแขนไม้แขวนเสื้อดัดเข้าหากัน ตามรูปเลยนะคะ บีบช่วงคอไม้แขวนเสื้อให้เข้าหากันด้วยค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆกางออก เราก็จะได้เป็นทรงสามเหลี่ยม เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ในวิธีที่สองก็จะเป็นที่เก็บไม้แขวนเสื้อค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ดูเรียบร้อยเป็นระเบียบด้วยค่ะ เวลาจะใช้ก็หยิบออกมาใช้ง่ายๆทีละอัน ไม่เกี่ยวกันไปมาให้หงุดหงิดใจตอนที่เราหยิบออกมาใช้ด้วยค่ะ เมื่อก่อนเจ๊หิวเก็บไม้แขวนเสื้อรวมๆกันไว้ในตะกร้า เวลาจะใช้แต่ละทีก็ต้องมานั่งเสียเวลาหยิบไม้แขวนเสื้อออกมาเรียงก่อนที่เราจะนำไปใช้ แต่วิธีนี้สะดวกขึ้นเยอะเลยค่ะ ต่อไปวิธีที่สาม ให้กางไม้แขวนเสื้อออกเป็นทรงสี่เหลี่ยมตามรูป ดูมุมให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมด้วยนะคะ จากนั้นก็ดัดคอไม้แขวนเสื้อขึ้นมาเป็นแนวตั้ง ทำแบบนี้กับไม้แขวนเสื้อทั้งสองอันค่ะ นำไม้แขวนเสื้อที่เราดัดเป็นสี่เหลี่ยมมาซ้อนทับกันทั้งสองอัน จากนั้นก็นำสกอตเทปมาติดทั้งสี่มุม ตามรูปเลยนะคะ เมื่อติดสกอตเทปเสร็จแล้ว ก็ให้นำถุงพลาสติกมาหนึ่งใบ สวมถุงพลาสติกเข้าไปในไม้แขวนเสื้อ หูหิ้วทั้งสองฝั่งของถุงพลาสติกให้นำมาเกี่ยวไว้ที่คอไม้แขวนเสื้อตามรูปค่ะ เราก็จะได้ถังขยะเอาไว้ใช้ในห้องครัว ห้องน้ำกันแล้วค่ะ ปากถุงกว้างแบบนี้ เวลาที่เราจะทิ้งขยะก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เมื่อเราใส่ขยะเต็มแล้วก็แค่เอาไม้แขวนเสื้อออก จากนั้นก็นำถุงพลาสติกใบใหม่มาสวมแทนค่ะ เจ๊หิวชอบวิธีนี้มากๆค่ะ เพื่อนๆชอบวิธีไหนกันก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะ ต่อไปวิธีที่สี่ ให้นำไม้แขวนเสื้อมาสองอันตามรูป จากนั้นก็นำเชือกมาหนึ่งเส้น ผูกเชือกเข้ากับไม้แขวนเสื้อทั้งสองอัน ให้ติดกันแบบนี้เลยนะคะ กางไม้แขวนเสื้อทั้งสองอันออกให้กว้าง กางให้สุดเลยค่ะ จากนั้นเราก็นำหมอนมาวางลงไป เราก็จะได้ที่ตากหมอนเอาไว้ตากกลางแดดกันแล้วค่ะ ใครที่ยังนำหมอนมาตากไว้บนโต๊ะ บนเก้าอี้ หรือว่าบนราวที่สกปรก ต่อไปให้ทำแบบนี้นะคะ หมอนของเราก็จะไม่สกปรกแล้วค่ะ วันไหนที่แดดดีๆ แดดแรงๆ ก็นำหมอนออกมาผึ่งกันค่ะ ต่อไปวิธีที่ห้า ให้นำไม้แขวนเสื้อมาหนึ่งอัน จากนั้นก็บีบช่วงแขนไม้แขวนเสื้อเข้าหากัน ตามรูปเลยค่ะ เมื่อบีบเข้าหากันแล้วก็ค่อยๆดัดไม้แขวนเสื้อให้เป็นทรงกลมแบบนี้นะคะ เมื่อดัดเสร็จเราก็จะได้ที่ใส่ไดร์เป่าผมแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราใช้ไดร์เป่าผมเสร็จแล้ว ก็นำมาใส่เอาไว้แบบนี้นะคะ จะหยิบใช้ครั้งต่อไปก็สะดวกค่ะ ไม่ต้องวางบนโต๊ะให้เกะกะ แถมดูเป็นที่เป็นทางด้วยค่ะ ส่วนสายไฟเราก็นำมาพาดเอาไว้ที่คอไม้แขวนเสื้อได้ค่ะ ต่อไปวิธีที่หก กางไม้แขวนเสื้อออก เราจะดึงจากตรงกลางดึงลงมาแบบนี้นะคะ จับแขนไม้แขวนเสื้อทั้งสองฝั่งไว้ จากนั้นก็ใช้นิ้วโป้งค่อยๆดัดไม้แขวนเสื้อให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ดัดให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เจหิวก็จะนำไปไว้ในห้องครัว เป็นที่แขวนฝาหม้อค่ะ บ้านไหนที่ยังเก็บฝาหม้อไม่เป็นที่ไม่เป็นทาง ก็ให้มาทำแบบนี้ได้นะคะ นำฝาหม้อลงไปเกี่ยวเอาไว้ ตรงช่วงสามเหลี่ยมค่ะ ใครอยากได้แบบฝาหม้อเรียงลงมาเป็นแถว ก็ให้ไปดัดไม้แขวนเสื้อแล้วก็นำมาต่อนำมาเกี่ยวกันลงมาค่ะ ต่อไปวิธีที่เจ็ด วิธีสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ให้ดัดไม้แขวนเสื้อลงมาแบบนี้ค่ะ เราจะดัดไม้แขวนเสื้อให้เป็นซิกแซกนะคะ เมื่อดัดเป็นรูปซิกแซกเสร็จแล้ว ก็ให้กลับด้าน แล้วก็พับตรงช่วงซิกแซกขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเจ๊หิวจะวางมือและพับให้ดูนะคะ วางมือลงไปแบบนี้ แล้วก็ดัดตรงช่วงซิกแซกขึ้นมา จับตกแต่งให้สวยงาม เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ นำไปเกี่ยวเอาไว้ที่ตรงกำแพง เป็นที่ห้อยสายไฟ สายปลั๊กไฟ สายโทรศัพท์ได้เลยค่ะ ใครที่อยากห้อยสายปลั๊กไฟหลายๆเส้น ก็ไม่ต้องดัดซิกแซกสูงเหมือนเจ๊หิวก็ได้นะคะ ดัดซิกแซกให้ต่ำลงมาหน่อย เราก็จะได้ห้อยสายปลั๊กไฟหลายเส้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับวิธีการนำไม้แขวนเสื้อเก่าๆ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งเจ็ดวิธี เพื่อนๆชอบวิธีไหนก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ และหากใครคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรัก ได้รู้วิธีการนำเอาไม้แขวนเสื้อที่เก่าแล้ว ไม่สวยแล้ว นำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์กันด้วยค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยนะคะ และรอบหน้าเจ๊หิวจะมีสิ่งดีๆ อะไรมาฝากทุกคนอีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย